ร้านอาหารที่นี่นะคะจะชื่อร้านแซ่บเตลูอีสานคาเฟ่แอนด์มูเตลูนะคะ ก็ชื่อร้านนี้มาจากว่าเราเปิดขายอาหารอีสานเนาะแล้วก็เป็นสายมูด้วยก็คือจะมีการสักลายมือลงนะหน้าทองนะคะแล้วก็ดูดวงไพ่ยิปซีค่ะก็เลยเอามา mix and match กันเป็นแซ่บเตลูค่ะ เข้ามาเนี่ยจะเจอกับเครื่องดื่มบาร์กาแฟนะคะมีทั้งกาแฟชาเครื่องดื่มนมนะคะก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะแล้วก็มาทางฝั่งของอาหารนะคะอาหารที่นี่ก็จะมีบริการเป็นอาหารอีสานค่ะอาหารเนี่ยก็จะขาดไม่ได้เลยก็คือยำแซลมอน
อ๋อยำแซลมอน
ค่ะตำถาดมหาสมุทรนะคะ ตำข้าวโพดตำโคราชค่ะแล้วก็ต้มแซ่บซี่โครงอ่อนสูตรใส่ไข่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยลาบทอดผักสดของที่นี่ถือว่าเด็ดค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ออกมาฝั่ง มูเตลูมูเตลูก็จะมีให้บริการทั้ง สักลายมือค่ะลงนะหน้าทองแล้วก็ดูดวงไพ่ยิปซี ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะโดยเฉพาะที่ว่าพอมาแล้วเนี่ยลูกค้าจะต้องกลับมาซ้ำ 80% นะกลับมาซ้ำแน่ๆซ้ำทั้งอาหารแล้วก็ซ้ำทั้งสายมูเลย
อ๋อ
ลูกค้ามานั่งทานอาหารนั่งทานอยู่ดีๆนะคะก็บอกว่าอาจารย์คะขอแบบสักลายมือด้วยได้ไหม
อ๋อ
กลับไปพร้อมความเฮงความปังความอีหลีเรียบร้อยเลยทั้งความอร่อย
<laughs>
ก็จะเป็นคาเฟ่ที่ตั้งขึ้นมาด้วยความ mix and match ก็คือรวมทั้งบาร์กาแฟรวมทั้งอาหารอีสานรวมทั้งการมูเตลูนะคะเพื่อที่ว่าจะเหมือนผสมผสานกันให้คนเข้าถึง มูเตลูได้ง่ายไม่กลัวไม่ใช่ว่าบางคนนะคะไปบางที่เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่มูเตลูอย่างเดียวเลยไม่กล้าไปไม่กล้าไปนั่งรอต้องรอเพื่อนแต่อันเนี้ยค่ะสามารถมานั่งทานอาหารอิ่มท้องเสร็จปุ๊บก็เอาความเฮงความปังกลับบ้านไปด้วยเลย
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้